ดึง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 
เอาเศร้าห้องแล้วบ่
ดึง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 
อีหล่าเศร้าห้องแล้วนะ
บ้านนี่
หึ
เด็กปูไปนั้นยัง
อีหล่าเศร้าห้องแล้วนะ
อินทผลัมยัง
อืม
ฟังไหวไหมล่ะ
ไปเยี่ยมปุ้ย
แก่ไว้อยู่นี่ ตาเห็นเอาเมื่อไหร่นะ เออแอ
โอ้บ่ได้บ่ห้องปกติห้องบ่เนี่ย
ระวังตัวเองด้วย
หึ
มันอยู่
อืม
อยู่ดีๆน่ะแกก็เป็นโรคแอ
พากินสัน
อะไรวะ
พากินสัน
พากินสันเก่งถั่วตัวน่ะคง แกเป็นเก่งถั่วตัวเลยเก่งขยับขยันไม่ได้ ลุงอยู่อยู่พอไอ้ย่นน่ะ เป็นตอนเช้าเนี่ย ตื่นมาก็เป็นเก่งนั่นตัวเก่งนั่นไม่ได้เลยเขาที่ส่งมาหาหลานวันจันทร์เนี่ย ลูกแอ พาอะไร
พากินสัน
พากินสัน หมอ
เอ๊ะ
ลูกพากินสันลูก ร่างกายเก่งเก่งตัวตัวน่ะ เป็นขยับขยับตัวเองไม่ได้ อืมไม่ระมัดระวัง
อืมเศร้าห้องเลยนะ
อยู่ดีๆก็เป็นแกก็ไปสูบน้ำสูบไอให้อยู่ดีๆอยู่ว่าน่ะ ว่าที่เป็นด้วยว่าเช้ามาเป็นขยับตัวเองไม่ได้เก่งตัวเก่งเก่งเก่งหมดเลย หมอที่ส่งมาหาหลาน ย่นโดนเขาฟันหัวว่ะ บ่กินเหล้าบ้านไกลกัน พ่อย่นเป็นจะอยู่กับเป็นคือกัน คือเป็นไก่ตอนไอ้สามารถ ป่วยจิตตายคือกัน มีแกขยับไม่ได้นะ มากินหมด
อืมยิ้มเมื่อไรล่ะยิ้มมึง
ไอ้ย่นนั่น กินเหล้ากันเถียงเลี้ยงหน้าทั้งเด้ คุยกันมีลงตัวยังไง แล้วเลยทำติดบ้านกันนั่นแหละ โดนมาฟันหัว จับหยิบจะเข็มไปเลย
จะเอ
นั่นเมื่อกี้บอกเขาเวียนวันนี้เมื่อคืน อืม ผลเขาว่าพายุมันที่เขามา ไปดูหน้าตั้งแต่เมื่อวานก่อน
อาบน้ำแล้วอืมโอ้ตีพันแล้วนะ
จับผม
สระผมแล้วอืม
ผมที่ออกเนี่ย ผมผม ฝน ที่มาหนามที่มาหลายไม่คือว่าพายุที่เขาค่ะ
อันนี้จะผมเฉยๆคุณพ่อ
เออเอาเดี๋ยวอาทิตย์หน้านู่นแหละแม่จะไปบ้าน
จะผม
ลาอีหลาสระผมนะ
มาทีนี้
อืม
เออเออเออ อันนั้นก็เลยสิหมดเมเตแรง
เอาเก้าอี้มาเร็ว
หืม
เนาะ
เอาเก้าอี้แดงมาโอ้ปวดหลัง
เงินดิจิตอล ไปด้วยปันมันมีบัตรอะไรมันจีใดเข้ามา
อืม
จะ อีหลาแนมหยังน้อยนี่
ของแม่มันมีแต่อันเก่าเนี่ยจีใดเข้ามา
ฮะ อีหลาแนมหยัง เอ
ดูวัน่ที่ยี่สิบห้า
ออ้าปากแห้งๆเลยวะ
อืม
อืม
เดือนไปเดือนมา รอดูแม่มันอยู่นี่เนี่ยเงินหน้าก็จะกี่ได้ตอนไหน
ป๊าดพุงบานเลยเว้ยเฮ้ย
เออเอาแค่นี้แหละกลม
ขี้บ่
อยู่นั่นเนี่ยเหม็นอึงลึงอยู่น่ะ
อีหลาขี้แตกนะ
เน็ตไม่เข้าโทรศัพท์
อืม
นอนตรงๆจิ ไหนเสื้อผ้าน้องไปเตรียมมา เตรียมเตื้อป้าหน่อยโอ้ย เตรียมเตื้อป้าหน่อย หยิบออกมา คุณพ่อ หยิบเตรียมไว้ ไหนล่ะ ที่ล้างก้นน้อง
สูบน้ำเลยก็ได้ บ่เป็นหยังนี่ล่ะ สำลีนั่น จะเอ๊ะ มันสิบ่เจ็บตัวนี้ไหม